สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับชินยนต์อะไหล่เช่นเคยนะฮะก็สำหรับวันนี้จะมารีวิวการจัดส่งเกียร์นะครับผมก็เพื่อเป็นข้อมูลให้กับคุณลูกค้าหรือผู้ที่ติดตามเพจนะครับผมที่กำลังลังเลใจในการสั่งของนะฮะว่าเราเราส่งจริงส่งชัวร์หรือเปล่านะฮะ วันนี้จะมารีวิวให้ดูนะครับว่าเราส่งจริงส่งชัวร์นะครับเป็นข้อมูลประกอบในการตัดสินใจซื้อของทุกๆท่านนะครับผมก็สำหรับวันนี้จะเป็นเกียร์นิสสันคาร์บอนนะครับผมเกียร์นิสสันคาร์บอนรุ่นที่มีสโลว์ท้ายนะครับผมก็หรือคาร์บอนเจ็ดเกียร์นั่นเองนะฮะบางคนแล้วแต่จะเรียกนะครับผมก็เป็นอันเดียวกันนะครับผมเป็นสโลว์เพลาเดียวนะฮะลูกนี้ก็ จัดส่งคุณลูกค้าจากจังหวัดกำแพงเพชรนะฮะก็ขอบคุณคุณพี่คุณอารันนะครับผมจากจังหวัดกำแพงเพชรด้วยนะครับพอดีขออนุญาตปิดชื่อที่อยู่ไว้นิดนึงนะฮะผมก็คุยกันแค่ไม่กี่คำนะครับคุณพี่เชื่อใจก็โอนเงินให้เลยนะครับผมเต็มจำนวนนะฮะก็ยังคุยกันถึงสามคำเลยคุณพี่ก็ ไม่มีปัญหาครับจัดการโอนเงินให้เลยนะฮะเรียกว่าเชื่อถือ ชื่อเสียงของทางร้านเรานะฮะก็ขอขอบคุณมากนะครับผมที่ ไว้วางใจนะฮะให้ผมได้ให้บริการคุณพี่นะครับผมก็ตัวนี้เป็นเกียร์เก่าญี่ปุ่นแท้นะครับสภาพสวยเลยฮะเดิมๆนะฮะคัดสภาพมาแล้ว เก็บๆเลยนะครับไม่มีตำหนิเลยนะฮะก็พร้อมใช้งานนะครับไม่ต้องไปซ่อมไม่ต้องไปทำอะไรทั้งสิ้นนะครับไปถึงก็จัดการยัดใส่ใช้งานได้เลยนะครับผมเพราะว่าเกียร์เราทุกลูกคัดคุณภาพมาอยู่แล้วนะฮะของเน่าของเสียเราไม่เอามาขายนะครับผมแต่ร้านเราอาจจะไม่ได้ขายถูกอย่างคนอื่นเขานะฮะแต่ว่าเราของเราเนี่ย คัดคุณภาพนะครับ ไปลูกค้าต้องใช้งานได้ทนทานนะครับผมไม่ใช่ไปสามวันเสียเดี๋ยวเสียเดี๋ยวซ่อมนะครับผมแต่อย่างนั้นเราไม่ทำนะฮะก็นี่นะสวยๆเลยฮะเดิมๆถอดจากเครื่องมาใหม่ๆสดๆเลย นะฮะเกียร์รุ่นนี้ก็เรียกว่าเป็นรุ่นยอดนิยมอีกตัวหนึ่งของทางร้านเลยนะครับผม จะส่งต่างจังหวัดบ่อยมากนะฮะก็นิยมนำไปใส่พวกรถอีแตนหรือว่าจะไปใส่ชนกับพวกกระบะหรือว่าจะไปใส่พวกคาร์บอนนะครับชนเครื่องพวก อี ดี นะครับ อี ดี สามสิบ อี ดี สามสิบสาม หรือว่าจะไปใส่พวกตระกูลบิ๊กเอ็มนะฮะ ไปปั่นดัมครับผมแล้วมีสโลในตัวนะฮะก็สามารถใส่ได้หมดเลยนะครับแล้วแต่ว่าท่านจะไปใส่รุ่นไหนนะครับผมนะฮะ ก็ หากท่านใดสนใจยังไงก็ ติดต่อเข้ามาได้ครับที่โทรศัพท์ศูนย์ แปด หนึ่งนะครับ เจ็ด สาม ศูนย์ สาม ห้า หนึ่ง สองนะฮะเนี่ยแบบเบอร์โทรที่อยู่ข้างๆเกียร์นี่นะครับผมอ๋อหรือว่าจะแชทกันเข้ามาในเพจ Facebook ของผมก็ได้ครับเพจ Facebook ของผมชื่อชินยนต์อะไหล่ด่านขุนทดหรือว่าท่านใดไม่สะดวกเล่น Facebook ก็ add ไลน์เข้ามาได้ครับ add ไลน์กันเข้ามาที่เบอร์โทรของผมเลยครับเพิ่มเพื่อนจากเบอร์โทรศัพท์นะฮะก็เพิ่มเพื่อนที่เบอร์ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สาม ศูนย์ สาม ห้า หนึ่ง สองนี่แหละครับเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรศัพท์ไว้ด้านล่างนะครับผมเผื่อใครจะจำไม่ได้นะฮะก็หรือจะเข้ามาดูมาชมตัวจริงกันที่ร้านก็ได้ครับร้านของผมอยู่ที่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับก็หากมาไม่ถูกยังไงก็เปิด Google Map ได้เลยครับพิมพ์ชื่อร้านชินยนต์อะไหล่ลงไปนะฮะ Google Map จะขึ้นข้อมูลขึ้นมาให้ท่านดูเลยนะครับว่าร้านเรามีตัวตนจริงๆนะครับ ปักหมุดที่ร้านได้เลยครับมาดูมาชมตัวจริงกันที่ร้านได้เลยนะฮะสำหรับท่านใดที่อยากมาดูตัวจริงนะครับยังไม่แน่ใจก็สามารถเข้ามาดูมาชมกันได้นะครับผม ก็ขอบคุณมากครับทุกท่านที่รับชมหวังว่าจะเป็นข้อมูลในการตัดสินใจให้กับทุกๆท่านได้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ